โคราชบ้านเฮาอ๋อโชคดีนะคะคุณนากามา
ถ้าจับอาหาหาหา
จับอะไรเราอะจับอะไร กับคุณ50 บาทด้วยเนี่ยจากคุณนากามาแล้วก็เมื่อกี้สำหรับคุณแซมเบอร์ขอบคุณนะคะ
อ้อมกอดนั้นมันเคยเป็นของฉัน แต่เขากำลังจะหยิบมันไป
เธอฉันด้วยเนี่ยแต่คุณ จริงเหรอคุณลีดูบังเหรอเฮ้ยจริงเหรอเขาอย่างคุณนากามาเหรอโอ้ ขอโทษ จริงเหรอ อากิรู้สึกผิดต่อสิ่งนี้ค่ะคือเรดูบักจะลงโทษยังไงกับอากิดีคะ คุณเรดูบักจะลงโทษอะไรอากิ อากิก็ยอมทั้งนั้นแหละค่ะ ใจผมพังแล้ว อ่ะทำไมเออพังเหรอขอโทษนะ อ่ะให้อากิทำไงดี วงล้อดีกว่าเขาไม่พร้อมอ่ะ ตีก้นเหรออ่ะเอาตีก้นเลยเหรอ ตีก้นเลยเหรอคะ อืมนี่เห็นว่าเก็บผิด
แพ้ก่อนไปขอสักนิดนะถ้าไม่ได้แกล้งนอนไม่หลับขอโอเคไปจริงๆละโชคดีนะท่านนักรบชุดว่ายน้ำ
นางรใช่ไหมนะขอบคุณนะคะ25 บาท 55 สตางค์เดือนไหนจะคืนในแกมากโอเคนางลมชุดว่ายน้ำอือฮึอ่ะอ่ะอ่ะติดก้อนทีหนึ่ง พอใจยังพอใจยังจะแรงกว่านี้อีกเหรอเย้แรงกว่านี้เราได้ไหมคะ ใช่อ่า โทษนะคุณ แต่ก้นคุณอากิ <laughs> เดี๋ยว What does this mean คะคุณรีดูบักที่บอกว่าก้นอากิเป็นของคุณอะได้เหรอ?